ไม่ต้องแนะนำตัวนะครับ เพราะคงจะรู้จักกันดีแล้วในนามเสียนะครับ เคยได้ยินไหมครับ เรื่องที่เขาเล่ากันมาว่า คนทำดีมักจะได้ดี คนทำชั่ว โดยเฉพาะคนที่ด่าพ่อแม่นั้นบาปอย่างแรงเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเชิญรับชมละครเรื่องคนลิ้นยาวได้แล้วครับ
อัสสลามุอะลัยกุม มีลูกกับเขา3คน นิสัยไม่เหมือนกันเลยสักคน อีกคนนึงนะทำละหมาด5เวลา ส่วนอีกคนนึงก็ไปดาวะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปแวะที่ไหนหรือเปล่า อีกคนนึงเหรอไม่อยากจะพูดถึงเลย แม่แต่งตัวสวยได้ทั้งวัน ไม่รู้จะสวยไปถึงไหน เบื่อจริงๆเลย
ม้าทำอะไรอยู่เหรอ
อ้าว เห็นทำอะไรล่ะกินข้าวมั้งเนี่ยป๊า
อ๋อนึกว่าซักผ้า
แหม คนกวาดบ้านอยู่ถามได้ทำอะไร ไม่ช่วยแล้วอยู่เฉยๆเลย
มาทำทำไป
น่าเบื่อจริงๆเลยป๊านี่ อ้าว ว่าไงล่ะสมาอูน
มาครับช่วงนี้สมูนไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ
ไปไหนอีกอะเราอะอยู่ให้มันติดบ้านบ้างสิ ไม่เคยอยู่ติดบ้านเลยนะเราอะ
อ๋อมะคือช่วงนี้เป็นช่วงนาทีท้องนะมะสมอูนว่าสมอูนจะไปดาวะที่ปัตตานีนู่นน่ะ หน่อยนะสักเดือนหน้าเดี๋ยวกลับ
ไปอีกแล้ว งี้มาก็คิดถึงแย่สิสมาอูน
เอานะเดี๋ยวกลับแล้วสมอูนไปก่อนนะ
เออ จะโชคดีแล้วกันนะสมาอูนนะ อยู่รอดปลอดภัย อัลเลอฮ์คุ้มครองล่ะ เดินก็หลบหลบหลบกลับมันบ้างล่ะ แถวปัตตานีกลับมันเยอะ
อัลฮัมดุลิลลาห์กลับอะไรหรือมะ
เอ้า ไปปัตตานีแล้วกลับอะไรเรากลับระเบิดไง
อินชาอัลลอฮ์หวังว่าไม่คงเป็นแบบที่มะพูดสมอูนจะระวังตัวไปล่ะสมอูนจะกลับมาให้ครบ32คอยดูสมอูนจะไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไปไปล่ะ
ดี
แม่อวยพรดีเหลือเกินที่เราไปซื้อกับข้าว ปัตตานีเดี๋ยวคงจะอร่อย
เนี่ยลูกคนที่3กำลังชอบไปดาวะ แต่ก็ไม่รู้จะไปแวะที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย ไปได้ทุกเดือนเลย น่าเบื่อจริงๆ ว่าไงล่ะซัดดัม จะไปไหนอีกล่ะเราอ่ะ
อ๋อแสดงว่าจะไปละหมาดมักกะเลตที่สุเหร่าดินแดงนั่นนะมะ
สุเหร่าบ้านเราละหมาดไม่ได้เหรอฮะซัดดำ
อ๋อแสดงว่าจะไปเยี่ยมว่าที่ลูกสะใภ้มาหน่อย
คนไหนล่ะ
คนนั้นนะมะคนนั้นน่ะ
คนนั้นนะคนไหนล่ะเรามีหลายคนเหลือเกินมะจำไม่ได้
ก็คนที่ขายมัตตบะไงมะ
อ๋อ ไอคนที่ชื่อมิสเตอร์นะ
ใช่มะถูกต้องใช่
โอ้ยคนนี้มาชอบนะ คนนี้มาชอบ ขายของดีหน้าก็ไม่งอนะ แต่วันนี้ไม่ต้อง ซื้อมาฝากมะนะรู้เปล่า
ทำไมล่ะมะ
แหมก็ซื้อมาได้ทุกวันซื้อมาทำไมก็ไม่รู้อุดหนุนเขาจังมากหน้ามะเนี่ยจะเป็นมัตตบะอยู่แล้วเนี่ย
โอเคมะจะต้องไปก่อนนะเดี๋ยวไม่
เออโชคดีละกัน เนี่ยลูกคนโตกำลังหาลูกสะใภ้ให้อยู่ก็โอเคอะนะแต่ก็ไม่เหมือนคนที่กำลังจะพูดถึงเบื่อมันจริงๆเลยแต่งตัวสวยได้ทั้งวันไม่รู้จะสวยไปถึงไหนการงานก็ไม่รู้จักทำ
มาวันนี้เอาตังค์มา3,000เส
จะเอาไปทำอะไรล่ะตั้งมากขนาดนั้นนะฮะ
อุ้ยถามมากจริง ก็จะไปทำผม ทำเล็บ แล้วก็ต่อขนตาสองชั้นในหนัก
ป้าเอ้ยมีไหมให้ลูกมาหน่อยสิ
มีก็มีเหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่มากพอที่จะให้หรอกนะ
ป๋ามีอะไรก็มาก่อน
ป้ามีติดตัวอยู่แค่นะ
อุ้ย3,000หรือฟ้า
ป้ามีติดตัวอยู่3 บาทหรือเปล่าล่ะ
กวนประสาทไม่มีก็บอกแต่แรกหมดเรือที่ลอยได้ลมเสียชัดเลย
เฮ้ยนี่ป๊านะลูกทำกับป๊าอย่างนี้ได้ยังไงล่ะตายไปเดี๋ยวก็ตกนรกหรอก
ก็คนมันสวยอ่ะ เป็นว่าเมียขอเสร็จแล้วกันนะ จะลงอะไรก็อะไรอ่ะไม่รู้จักหรอกไว้ลงอะไรอ่ะจะกลับมาบอก
แล้วนี่จะไปไหนอีกล่ะ
เคปะ ก็จะไปเที่ยวอ่ะทำไม
แล้วลูกเต้านี่ไม่คิดที่จะเลี้ยงบ้างเลยหรือไงฮะ
ก็แค่คนสองคนก็เลี้ยงพี่ซีทำบ่นไม่ได้
แหมดีนี่วันๆก็ได้แต่ไปเที่ยวไม่ดูแลลูกเลยโยนภาระมาให้ป๊ากับม้าเนี่ย แหมลูกผู้แสนดีลูกผู้แสนที่จะน่าจะให้โล่รางวัลลูกผู้แสนอกตัญญู
มานี่มาจะว่ามากไปเลยนะ แค่เนี้ยมาพูดไม่เลิกเหรอ ตัดแม่ตัดลูกไปเลยป่ะ
เฮ้ยเบาๆเอ้ยจะต้องขอนะลูก
นี่ก็หลอกชาวบ้านไปสิไม่สนใจหรอกไม่ได้ขอใครกิน
แล้วจะไปไหนเราไปก็ไปสิอยากไปไม่ใช่เหรอ
ไปก็ได้
เออไปเรียกสมซานกลับมานะ
จะกลับมามีปัญหาแม้แหวนไม่สนหรอก
ไปป้าอารมณ์เสียดูนี่มันทำกับเราได้
นี่มูลนะเคยได้ยินลูกบ้านนี้มาเถียงป่าเถียงมะมันไหมแหม เถียงจนไม่ได้หายใจหายคอกันเลยฉันแทบจะทนฟังไม่ได้อยู่แล้วนะ
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละตายไปอ่ะอัลเลาะห์คงตัดลิ้นแง่ๆเลยเนาะตอนมันตายมันคงทรมานน่าดูเลย
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเธอฉันยังรับไม่ได้เหมือนกัน
แหมนินทาอยู่เมื่อตะกี้เนี้ยมาแล้ว
คนลิ้นยาว
อ๋อทำไมถ้าลิ้นมันยาวน่ะมันคงยาวไปนานแล้ว หรือไม่กินพันหัวพวกเธอสองคนนั่นแหละ นินทากันเก่งจริงๆ เรื่องของตัวเองเอาตัวไม่รอดเลย อีพวกปากหอยปากกรรไกรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาหมามุ้ยยัดปากจะได้แช่งใครไม่ได้อีก อุ้ยอารมณ์เสีย
ตายนั่นปาก นะเนี่ยสักวันจะรู้สึก
รู้สึกอะไรคะรู้สึกอะไรไม่ทราบหรือว่าจะรู้สึกสวยกันหรอก็คนมันสวยนะมีปัญหาอะไรอยากจะทายมาต้องรอคำตอบนะวันนี้ไม่ว่าง
ใส่ไม่ดีบ้าติ
ไป อ้าวบังจะไปไหนล่ะ อ๋อบังจะไปละหมาดไปด้วยกันไหมล่ะ ไปดิปาบัง
อ้าวจะไปไหนล่ะสองคนเนี้ย
อ๋อจะไปละหมาดอ่ะ
ไปพวกเราก็ได้เอ้ยไปกับเขาก็ได้นะ
ไป ไป ไปเดินสิโห
อ้าวจะไปไหนจ๊ะคนสวยจะไปละหมาดเหรอไปกับพวกเราก็ได้นะสามคนเนี่ย
นี่ไกลเดี๋ยวจะเสียเห็นที่หน้าเดี๋ยวซัดให้เลย นี่สองคนเนี้ยบ้านช่องไม่รู้จะกลับจะฟ้องละ
บอกก็บอกไปดิไม่กลัวหรอก
นี่แกเถียงฉันเหรอฉันเป็นพี่แกนะ
เอาน่าใจเย็นๆเราจะไปละหมาดไปด้วยกันไหมล่ะไม่เคยทำความดีเลยเนี่ย
ไม่ไปอ่ะไม่อยากทำอ่ะทำไม
ก็อย่าทำสิพวกเราจะทำความดี
อารมณ์เสีย
ไปดีกว่าขี้เกียจเถียงต่อเดี๋ยวไม่ทัน
ไปพวกเราไปละหมาดกันดีกว่าเดี๋ยวจะไปไม่ทัน
มาวันนี้มันจะไปไหน มาอยู่บ้านกับเซนวันหนึ่งได้ไหมคุณเซนจะจำหน้ามาไม่อยู่แล้ว
จำไม่ได้ก็ต้องจำสิไม่อยากให้จำไม่ซ้ำเดี๋ยวซัดให้เลย
เดินแรง
มันไม่รักหรือเปล่าเนี่ย มาใจร้าย
ทำไมเป็นแค่ลูกนะไม่ใช่แม่อย่ามายุ่ง
อ้าวทีม้าล่ะเถียงโต๊ะชอดมาก็เป็นแค่ลูกเหมือนกันนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเขาเลี้ยงให้ลูกกันเถียงแม่มันเกิดเกล้าเหรอคะ
มาคุณเซนขออย่าทำนี้เลยนะคุณเซนแทนก็ได้คุณเซนขอนะมา
อ๋อขอเหรอได้จัดไปให้เสีย
มาจะทำแล้วมา มันไม่รักหรือเปล่าเนี่ยมาใจร้าย
มาใจร้ายมาตีคุณเซน
ม้าจะเป็นม้าเหรอแน่ใจเหรอม้าที่พูดออกมา
แล้วทำไมโดนอีกผางหรอกโอเคป่ะ
เฮ้ยนี่ลูกนะลูกทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ก็สิวะ
หล่อพูด อกับม้าเนี่ยเห็นหัวม้าไหมคะ
ก็เห็นนะสิถ้าไม่เห็นนะจะยิ่งกว่านี้นะ เนี่ยที่ออเดิร์ฟนะ แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มน่ะ เนี่ยยังเกรงใจอยู่นะ
เออไม่ต้องเกรงใจก็ได้ตายไปเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยอัลลอฮ์ดึงลิ้นออกมาให้ยาวๆเนี่ยเดี๋ยวเหอะนรกจะกินหัวเขาสักวันเนี่ย
เอาหน้าใจเย็นๆคิดซะว่ามันน่ะเป็นแม่เรา
เอ้าพูดงี้ถูกละปะดูสิมันด่าจอดจอดเนี่ยจะคิดได้ไงว่าเป็นแม่เราเราเป็นแม่มันจะคิดอย่างนี้ได้ยังไง
เอาไว้ฉันตายอ่ะแล้วลิ้นมันยาวออกมาจะกลับมาบอกมาเป็นคนแรกเลย โอเคปะ
เออแล้วก็รีบกลับมาบอกด้วยนะ
แน่นอน
มาอย่าไปนะมาอยู่กับเซก่อน
อย่ามายุ่ง
ช่างมันคุณเซนมันอยู่กับโต๊ะนี่ไม่เลี้ยงก็เรื่องของมัน ไป
โอ๊ยวันนี้สบายจริงๆเลย ลูกเต้าก็ไม่ต้องเลี้ยง เที่ยวอย่างเดียว โอ๊ยสบาย เป็นอะไรเนี่ย
มา มาเป็นไร
ฟีดเป็นอะไรลูก ฟีดเป็นอะไรฟีด
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเห็นไหมเสียบอกแล้วขนาดเตือนแล้วเนี่ยชวนไปละหมาดยังมาว่าเสียอีกเหนื่อยเสียนะเหนื่อยเสียต้องมาตีกลองให้มัน
ทำไมแต่เราเสีย
ตอนที่มันมีชีวิตอยู่มันเคยทำดีที่ไหนล่ะตอนใกล้จะตายอ่ะเพิ่งจะมาสำนึกเห็นไหมเสียเตือนแล้วไม่เชื่อเสียจริงๆ incredible
มาอย่าเป็นไรนะ มาต้องอยู่ดูจนหนูทำฮัจญีนะมา
มาคงไม่รอดแน่ ตอนนี้ไม่รอดกันจะลูก มาคงอยู่ไม่ถึงลูกไปทำฮัจญ์หรอก ที่ มาหรือยังนะ
ยาลานาอยู่นี่นะมาที่ยาลานาเถียงมาไปยาลานาขอโทษนะมา
มาผิดเองที่ไม่เคยดูแลลูกๆเลย
มาคิดเอาตอนนี้ก็ไม่ทันซะละลูกเอ้ย
มาฉันขอโทษนะมาที่ฉันทำอะไรผิดไป
เออมายกโทษให้ปะเราว่าไง
เออมาว่าไงก็ว่าตามกัน
อาหามหนูด้วยเหรอ อย่าทำอย่างฉันนะมันไม่ดี
บทสรุปของละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการด่าพ่อด่าแม่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ขอให้น้องๆที่ฟังอยู่ตรงนี้และได้รับชมอยู่ตรงนี้จำไว้เป็นบทเรียนสอนใจนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ปรบมือให้เยาวชนเราด้วยครับและอย่าเพิ่งลงครับคุณครูคอดียอครับเชิญ นักแสดงอยู่บนเวทีทั้งหมดเลยนะครับ เรียนเชิญท่านอิหม่ามประจำมัสยิดครับตามที่จริงแล้วเราตั้งใจไว้ว่า